ได้แล้วจ้ะพี่น้องห่อหมกของเฮาจ้า นี่ มาเปิดเบิ่งเลย หมกปลาดุกหมกปลาดุก หอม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  สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโจสีอีสานจ๋าจ้ะพี่น้อง Hi everyone. Today we gonna making um Thai อีสาน food.
With Spider-Man.
ทำห่อหมกกันค่ะพี่น้อง
With Spider-Man.
หมก catfish หมก catfish <laughs> หมกหมกแบบลาวๆเขาเนี่ยแหละจ้ะ
With Spider-Man.
จ้า Hi Spiderman Spiderman กินข้าวเร็ว กิน noodle เร็ว เนี่ย Spiderman กินหมดนั่นน่ะ <laughs> สวัสดีฟังพี่น้อง
Ah.
บ่ได้ตั้งใจสิสิเฮ็ดหมกปลาดุกเด้พี่น้อง แต่ว่า
Ah.
จะสิไปซื้ออันนั่น ไปซื้อปลานิ่นจ้ะ ไปซื้อปลานิ่นแล้วมัน <laughs> ใส่แมส <laughs> ใส่แมสแล้วก็บอกเขาว่า เอาปลาจระเปีย
Is this will be mean Spider?
พอกลับมาหอดบ้านก็ได้ปลาดุก <laughs> ก็มาถึงบ้านได้ปลาดุกพี่น้องอยากให้เลยอ่ะ อะไรลูก ว่าจะได้กินต้มปลานิ่นลาบปลานิ่นแซ่บๆเลยหรอได้ ปลาดุกไหม
I'm done done by Inam before Spider-Man. Ah,
โอ้
oh, sorry.
อ่าเดี๋ยวมันร่วง เอากินข้างล่างเนี่ยนะลูกเอา
Oh, no.
ทำหมกกันจ้ะทำหมกไว้ค่ะบริยากหรอกค่ะแต่ว่า
How's it? Where's
เสียดายค่ะ
Mommy Cat? Where's Spider-Man gonna sit? He has nowhere to sit.
Yeah, sit on a chair.
Then nobody, no, then
นั่งเก้าอี้อ่ะเออ นั่นแหละ special เลยสำหรับคนพิเศษเลยนั่นน่ะ
nobody he see him.
ย่าเห็นกล้องกว้าง กล้องมันฉายกว้าง เห็นไหมคะเนี่ยเห็นครับ เห็นครับเขาว่าเห็นสไปเดอร์แมนอยู่เขาว่าอย่างเขาบ่เห็นหมู่เพิ่น
And and Spider-Man said, Spy, did you hear Spider-Man? He said, give this video a thumbs up and subscribe to Josie's channel
อือฮึ
and ring the bell.
จ้ะอ่ะอ่ะกิน กินข้าวลูกกินข้าว
<coughs> And ho!
Hey, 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 hey.
ทำหมกหมกอีสานกันค่ะ หมูหมูฝรั่งถามว่าเว้าหยังว่าสั่นกันเลยเว้าภาษาอังกฤษนิดหน่อยจ้ะตามภาษาเนาะเว้าบ่เป็น <laughs> เว้าหลายก็บ่ได้จ้ะพี่น้องบ่ได้ขี้คร้านได้จ้ะเว้าบ่เป็น <laughs> โอ้ยปานน่ะอยากโชว์เนาะปลามันตอนใหญ่โพดจ้ะหมกมันเลยบ่อยากงามปานใดมันตอนใหญ่แต่ถ้าสิเอามาหมกขายนี่ตอนนี้ให้เพิ่นงามๆ
Mommy Cap, can I play my Lin iPad and turn the sound all the way down, all the way down, and it's and it is here, no no sound.
ไม่ได้ครับ
Oh.
ยังไงก็ไม่ได้ครับเอากินข้าวกินให้หมดกินหมดนี่แม่จะให้ เล่น
Mommy Cap, can I can I can I put on the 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 can I put on
เอาอะไรครับ
the ถุงมือ
เอาถุงมือทำไมจะกินข้าวแล้วเอาถุงมือทำไม
No, I want to help you. Always say, guys, when you when you want something, you only when they give you something, you say ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะคะ
So the rest of the videos, I got kicked out because of this. But some of the videos, some of the, of the videos, some of the videos we have Lightning McQueen.
ใส่หลายๆเลยพี่น้อง
One video we have Lightning McQueen outside.
ทำกินเองค่ะเสาเที่ยงแรงรถจ้ะ
All right.
มกเดียวเสาเที่ยงแรง
I'm
จะไปไหนลูก
gonna go. I'm gonna go help you.
โอ้ยไม่เอาไปเอาไปเอาจานมาไปงั้นอ่ะแน่แน่ช่วยแม่นะหนูคือหนูกินข้าวอ่ะหนูกินข้าวให้เสร็จคือคือช่วยแม่แล้วอ่ะเร็วๆโอ้ยกินสิครับกินให้น้อยอีพ่ออีเมียเอ้ยกินยากยากพี่น้อง
ตั้งไม่ยาก Fine. Fine.
เอาจะได้โตไวๆมัน หน่อยโพดนะ
I only like this.
ผักอันนั้นมันหน่อย
I only like the meatball when it's brown.
เฮ็ดจังไดเออเอาจังซี่นะ
What?
ไม่ได้อีก
You can't do it?
Too small.
Oh, one too fat?
อืม ได้แล้วได้แล้ว
Oh, there you go. You can, I believe you can do it.
เนี่ย กินข้าวแล้วเร็วกินก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ
Ah!
ว่าอยากก๋วยเตี๋ยวก็เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้
Spider!
กิน
I don't like it. I because I because why because I because I I want to eat a little bit of it because it's so hot.
เป่าสิ ปากเป่าสิ
Ugh.
อันใหญ่หลายแบบหมกบ่ได้แหมโอ้ต้องได้เอาออกละว่าสิกินเช้าเที่ยงแลงซะดอก <laughs> บ่สำเร็จจ้ะพี่น้องบ่สำเร็จ
Uh, yes, the menu.
ส่วนผสมกะมีข้าวเบือข้าวเบือนี่คือข้าวสารข้าวเหนียวไปแช่น้ำนะจ๊ะแช่น้ำสักครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงแล้วจ้ะเอามาตำใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดใส่หอมแดงอือฮะใส่เกลือใส่พริกในส่วนของใส่ในส่วนของข้าวเบือนะคะพี่น้องหลังจากนั้นก็คั่วข้าวเหนียวคือกันค่ะคั่วข้าวเหนียว
Mm, a napkin.
ข้าวสารนะจ๊ะบ่แม่นข้าวเหนียว
Ah!
คั่วข้าวสาร
I'm the only, Don is the only one can control Spider-Man.
คั่วข้าวสารให้มันเหลืองๆอะจ้ะบ่บ่บ่ถึงกับให้เป็นข้าวคั่วจ้ะแล้วก็เอามาตำ
Guys, we have a new wall.
เดี๋ยวแม่อธิบายหน่อยสิ
Makeup, we have a new wall.
ครับ อ๋อจ้ะข้างหลังยังเฮ็ดบ่แล้วจ้ะอันนี้ <laughs> ดึงออกให้ตาบีดึงออกสั่งช่างบีดึงออกแล้วก็เพิ่นต้องได้ไปเฮ็ดงานจ้ะ
Yeah, because he can't be in our video.
เพิ่นเพิ่นหยุดเพิ่นหยุดเพิ่นก็เฮ็ดใหม่จ้ะพี่น้องมันเก่าแล้วค่ะเอาสั้นมันออกจ้ะบ่บ่มักก็เลย
Yeah. Ha! In in something something he needs to kick he needs to work on something.
อือฮึ
Because of that.
พูดเพราะๆหน่อยสิลูกทำเสียงแบบนั้นน่ากลัว
Of this of the wall you need.
อืม เว้าม่วนๆแหน่
Ah.
ป้าๆสิได้ฮักป้าๆน้าๆสิได้เอ็นดูเว้าจั่งซั้นมันเป็นตาย้านเนี่ยกินหลายๆเนี่ย
Mm. And this is in this word in this
หึ
can I show them something? Tell them something.
จ้ะ
And this is where and this is where he forgot it to take off.
จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็มาซ่อมใหม่วันหยุดเพิ่นก็เฮ็ดต่อจ้ะ
Yeah. <laughs>
โอ้ยเริ่มมกเริ่มมกได้เป็นตาขายแล้วพี่น้อง อุ้ยแล้วมาหัวดังเถอะลูก ปิดปากด้วยสิ
But it was so funny.
โอ้ย นั่นแหละน่ากลัวน่ากลัว
<gasps>
อันลูกก็ดีพี่น้องเอ้ย
My shoulder Spider-Man.
ลูกเต่าเดาดา
Bah, look at this.
อะไร
Denmark, Denmark, Denmark got Spider-Man.
อู้อันนี้ใหญ่ดี
Top Denmark got Spider-Man.
เออแบนดอนครับแบนดอนยังไม่กินสักคำเลยตั้งแต่แม่พูดเนี่ย
Mm, fine.
กินยากยากแบนดอนนะ เดี๋ยวว่าจะเอาไปโผดอยู่ผู้พูนนะเห็นหิวจักสิบมื้อพูนจะขึ้นไปนั่มเอา
Mm, mm,
เอาไปผูกไว้กับลิงกับอุลังอุตังแถวนั้นมันบ่กินข้าวหลายพูดว่าเลยผู้เฒ่าพาเว้าเนาะพี่น้อง
mm.
<laughs> อืมอ่าหอดใสแหละขัวข้าวเหลืองนะจ๊ะเอาข้าวสาร กินดีๆลูก
The,
กินดี
the fork almost got in my neck.
ๆกินดีๆสิ อันขัวข้าวสารให้มันเหลืองแล้วก็เอามาปั่นหรือมาตำก็ได้ค่ะ แล้วก็เอามาใส่เนี่ยค่ะ ใส่เทิงข้าวข้าวเบือแล้วก็ข้าวข้าวเหลืองด้วยจ้ะพี่น้อง
Yum, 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 yum.
อันนี้รู้สึกว่าใหญ่เนาะหมกใหญ่เนาะ ใส่จัก
Yum, yum,
โอ้ยอันใดลูก
yum. I'm gonna drink the soup now.
อย่าเพิ่งรำคาญเด้อพี่น้อง เดี๋ยวใหญ่ก็ไข่แน่หรอกจ้ะ อันนี้ยังน้อยอยู่
Me?
บ่จักขี้หมูขี้หมายังเนาะ ผู้ใดคะสันยังน้อยนะ
Done.
เออก็เป็นเจ้าให้แล้ว โอ้ย ขาดจ้อย ใส่ใหญ่หลาย โอ้ยเนาะสร้างใหญ่เอ้ยมื้อนี้ว่าสิออกไปข้างนอก มื้อวานนี่ฝนตกจ้ะ ดินก็ยังแฉะอยู่ ก็เลยบ่ได้ออกไปค่ะ หมายถึงว่าสิออกไปอยู่หน้าบ้าน จะไปเฮ็ดอยู่หน้าบ้าน <laughs> เพราะว่ามักเชอรี่มันเป็นดอกงามงามพี่น้อง มักดอกมักเชอรี่ ตอนนี้ก็ อ๋อ ออกไปบ่ได้คือเก่าจ้ะ ลืม โพเลนออกมาล่ะค่ะ คือพวกเกสรละอองเกสรดอกไม้จ้ะ โจสีแพ้จ้ะ ไป ไปทางนอกยังบ่ได้ค่ะช่วงนี้ แพ้บ่แม่นแพ้ธรรมดาเด้พี่น้อง อูอูกินดีๆลูก
Yay.
แพ้แบบแน่นหน้าอกแล้วก็หายใจบ่ออก
When, guys, when it's the end of the when it's the end of the video, I'm out.
คือคน กำลังสิตา ย พูดดีๆพูดดีๆ
When it's the end of the video, I'm out.
คืออะไร
Out means you're gone.
ฮะตายเหรอ
No, not gone. You go back, you go back, you go back, watch video.
จ้ะนึกว่าอยากให้แม่ตาย
<laughs> No.
อยากให้แม่ตายเป็นซอมบี้เหรอ
No.
ฮะ
Guys, guys, look, this is the magic guy. Mm. Makeup, is the nap isn't a napkin for me?
ใบตอง หมดกะ จ้ะวางไว้ดีๆลูกไม่เล่นครับ
<coughs>
กินก่อนกินดีๆอันกับแม่นอนนี่บ่ได้ผิดกันหยังเรื่องหยังดอกพี่น้องเรื่องกินข้าวนี่แหละค่ะผิดกันมาตั้งแต่น้อยๆนู่นบ่แม่นลูกผิดกับลูกเด้พ่อกับแม่ผิดกัน <laughs> ลูกบ่กินข้าว <laughs> อืมยากเฮ็ดให้ลูกกินข้าวลูกผู้เดียวเนาะมันบ่มีบ่มีหมู่แย่งกินบ่แนวใด <laughs> มีลูกยากจัง
Guys, in the, the end of the video, I'm gonna show you some of my cool moves.
คืออะไร
Cool moves, and when I'm done doing this, you make a new video of you, and don't watch the video again. You need to watch a new episode of my new episode. Then when you
เอาไม่กินแล้วเหรอกินให้
really
แม่หน่อยสิกิน
okay, I got. I need to break my bone.
หนูไม่เอาลูกหนูต้องกินอีกกินอีกสักห้าคำก็ยังดีไปห้าคำก็นิดๆหน่อยๆไปเร็วๆกินข้าวให้หน่อยโอ้ยยังดังก๊อกไอ้พวกใบหน่อยใบหน่อยๆแน่ๆนี่เขาก็เอาทับข้างในค่ะพอให้เพิ่นได้หอมจ้ะเสร็จต้องได้เสร็จโอ้ยไม่กินแบบนั้นลูก
Oh.
แม่ก็เอาสปูนให้อยู่
<coughs>
เพ้อเป็นบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยข่อยอุกอังกับลูกข่อยเด้
Ah.
โอ้ยแต่อยากอายเขาเทไปนอนเด้อมันกินแบบนั้นโอ้ยเนาะ you want อยากเป็นหมาหน่อยติฮะมือก็มีแขนก็มีใส่เอามีแต่หมาน่ะหมาบ่มีมือลูกหมาก็เลยกินแบบนั้นโอ้ยอุกอังนำดิ อืม ใส่หลายๆโลดมันสิได้หอมๆ โอ้เวลา เวลาเราเอาส่วนผสมทั้งหมดใส่แหละ ใส่ปลาร้าเด้อพี่น้อง <laughs> สูตรลาวสูตรอีสานแท้ๆนะ หมกนี่ก็ใส่ใบปลาร้าใบแมงลัก ใบต้นหอม หอมแดงแล้วก็ใบต้นหอมนำด้วยจ้ะ อันนี้บ่ได้มันขาด ใส่หอมแดงแล้วก็ใส่ใบต้นหอมอีก
Cup.
เอาขาดหมดละ ครับลูกครับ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 
Look.
เดี๋ยวห่ออีกอันหนึ่งโจซีก็จะเอาไปหนึ่งเลยจ้ะ ฮะ โอ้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 
<laughs>
โอ้ย เบิ่งว่านี่มือไผนี่มือไผนี่มือไผมือไผตัดถิ่มมันบ่ โอเค I gonna eat your finger อืมอย่าแกล้งแม่
Guys, look what I did with the napkin.
โอ้ยเอาลงนะแม่ มันฉีกกันดีอยู่นะ
<laughs> All I can just do is hit it my dear.
โอ้โอ้ไปตั้งไหนดีตั้งนี้ดีกว่า ขาด ใบตองเป็นใบตองแบบว่าเขาแช่ฟรีซมาจ้ะ เอาก็เอามาหนึ่งอีกทีหนึ่งก็ขาดแท้ๆบ่ค่อยมีใบตองจ้ะ บ่ได้บ่ได้ออกไปทางนอกพี่น้อง มีหยังก็หมกๆไป อ่ะใครจะกินหมกปลาดุกยกมือขึ้น ประมาณนี้ละจ้ะ เดี๋ยวหมกอีกหมกหนึ่ง
Ball.
เอาบอทำไม เดี๋ยวสิจะเอาไปหนึ่งนะจ๊ะ
Because
เดี๋ยวเราก็
I because when when she like give this video a thumbs up when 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 the end of the video she will make one hundred. When give this video a thumbs up when you hope my man my mom use one hundred.
จ้ะ
Another in another in another the other episode.
<laughs> จักเว้าหยัง พี่สาวว่า แปลให้แน่หลานเว้าหยัง แปลว่าท่านจ้ะ จักเว้าหยังดอก มายอมมาแยม <laughs> จักเว้าหยังของเพิ่นดอก บางเทื่อก็แปลบ่ค่อยได้ นี่เลย จริงๆใส่ผักชีลาวจะแซ่บค่ะพี่น้อง แต่ว่าผักชีลาวเพิ่งเกิดจ้ะบ่มีจ้ะ โจซี่ก็เลยบ่ได้ใส่ โอ๊ย ขาดอีกแล้ว เดี๋ยวเอา
Yes. Ah, don't, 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 don't catch it.
เจ็บขาเหรอลูก เจ็บขา เขาไม่เรียกขาเจ็บ โอ้บ่ได้บ่ได้บ่มี
Mm.
โอ้มาอยู่สูงแต่อีพอเอ้ยบัดนี้ โอ้ยบัดเทนี้มากินนั่นนั่นบัดนี้อุกอังนำเด้ไปกินที่โต๊ะที่ลูกไปกินที่โต๊ะอาหารไป Go eat on the table โอเคอย่าให้ไปกินอยู่โต๊ะข้างหลังเพิ่นก็บ่ไปกินเพิ่นอยากอยู่นำแม่บัดมื้อเพิ่นอยากอยู่นำจ้ะบางมื้อเพิ่นก็บ่สนเฮาดอกอืมโอเคอันนั้นน่ะสิหมกหม้อจ้ะมันบ่มีที่เหลือก็จะไปหมกหม้อมันบ่มีอันนั้นแหละจ้ะบ่มีใบตองค่ะ <laughs> เป็นอะไรครับลูกเอ้าทำไมทำกับอาหารอย่างนั้นล่ะลงมาลงมาลงมา calm down calm down ไปไปไปโอเคเอาหนูกินกินที่โต๊ะใช่ไหมโอเคจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปหนึ่งกันนะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวถามเบิ่งกันอีกที่หนึ่งเนาะพี่น้องว่าสิแซ่บบ่ <laughs> ได้แล้วจ้ะพี่น้องห่อหมกของเฮาจ้านี่มาเปิดเบิ่งเลยหมกปลาดุกหมกปลาดุกอืมหอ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 ม <laughs> เดี๋ยวชิมเบิ่งนิดนึงจ้ะโอ้เปื่อยเนื้อขาวๆเลยจ้ะพี่น้องนี่จ้ะเนื้อขาวๆเลยอ๋อลืมเป่า <laughs> ห่อนอืมปลาที่ทั่วแซ่บอ่ะจำเลยจ้าอืมแซ่บครับพี่น้องอืมโอ้ยเป็นยังเข้าตาแซ่บจ้ะโอเคขออนุญาตไปกินกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวปะอุ่นข้าวจ้ำกินแซ่บๆคลิปนี้เจ้าซีก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องขอบคุณสำหรับการเอ่อขอบคุณสำหรับการติดตามนะจ๊ะขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจโอ้ยเข่า <laughs> เข่าข้าวเหนียวลงคอมันยังบ่ได้กลืนจ้ากะดีใจหลายๆค่ะพี่น้องมาเฮ็ดก็มีคนให้กำลังใจเข้ามาในระดับหนึ่งอยู่เจ้าซีกะกินข้าวแซ่บนอนหลับหลายช่วงนี้เพิ่นว่าเด้ <laughs> จังไดกะขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะใครอยากกินมาเอาเด้อ <laughs>